อร่อยมาก
หนังดีอะ
หนังกรอบหนังดีมาก
หนังดีมาก
อันนี้น่าจะเป็นหนังแบบรางวัลคานอ่ะ
น่าจะหนังรางวัลนั้นนี่ว่า
อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะลนไฟ สีน้ำหมูสะเต๊ะแอบถูกต้องนะคะ ราชบุรีเลย หิวดึกหิวดื่มสวัสดีจ้า
วันนี้เปิดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นอีกครั้งแล้วที่เราจะถ่ายบรรยากาศกองเวลามาที่สดอบสวยค่ะ
น้องแต้มบุญแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้แบตเตอรี่คือเกิน ร้อยยี่สิบ เลยค่ะทุกคนค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เติมลบศูนย์ให้อีกตัวหนึ่ง น้องก็ได้เงินจากพี่ไปทั้งหมด สิบสอง บาท นี่นะครับพามาถ่ายกี้ซดอบโซยน้องอารินารันนะ
ลงเนี่ย
โหแกโคตรจะเจล เจล เค วาย บอยเลยอ่ะ
เด็กที่ไหนเขาจะแต่งนี่กระเป๋านี่สองอันห้อยกล้องห้อยอะไรมาแบบนี้
ไหนดูเล็บดิ
<laughs> สกปรกมากดำ
โหตัดเล็บหน่อยเล็บดำอ่ะ ไม่เห็นมีใครมาสัมภาษณ์เราเลยว่ะแต้ม
ยังไม่เข้าไปเลยตอนนี้ยังอยู่แค่โซนนี้
กู กูมาหลายรอบแล้วไม่เห็นจะมีใครสัมภาษณ์เลย เออโทษนะขอโทษนะครับโทษนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
อันนี้ถือถุงมาจากพระรามสองป่ะครับ
ใช่ครับ
กระเป๋าแบรนด์อะไรครับ
แอล วี ครับ
ไม่เห็นมีใครมาสัมภาษณ์เลยวะอยากได้พันหนึ่งว่ะ
มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลยอ่ะ
จริง มารอเขาสัมภาษณ์
เดี๋ยวดูว่าจะมีใครสัมภาษณ์เราไหมอันนี้คือกล้องของใครคะเนี่ย
หิวดึก
อ๋อ
หิวดึกเปิดเช้าเหมือนเดิม
เออเช้ามากเลยอ่ะ
จริง
คุณผู้ชมเราไปปรับภาพให้มันดำได้ไหม แต่เราขอถ่ายตอนเที่ยงได้ไหมมันจะเสร็จงานแล้วอ่ะ
โอ้ย ที่ไหนเนี่ยโอ้ยทำไมตรงนี้มันดูเหมือนอวกาศเลยอ่ะ อีแต้มมันบอกว่าที่ที่เนี่ยเขามีที่
เรารอเหรอ
outdoor ชั้นห้า
ใช่ค่ะเอ้ารู้ได้ไง
แต้มบอกกูไม่เคยมาหรอกชั้นห้า
ฉันก็ไม่เคยมา
แล้วอีนี่เขาแบบรีบเข้ามาดูลาดลาวเพราะเขาบอกพี่เลิกกองวันนี้เลิกกองเร็วใช่ไหมประมาณสองโมงก็เลิกแหละแต้มบอกพี่เลิกกองหนูขอขึ้นไปชั้นห้า
หายไปเลย
สยามสเคปแป๊บนึงนะ
เราหายไปเลยเหรอ
เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาทำกันจริงหรือเปล่า
ไปทำกับเขานะสิ
จริง รู้ได้ไงว่าชั้นห้าเขามีที่
เห็นมา
สวรรค์ชั้นห้า
ได้ยินคนเขาเล่ามา
เพื่อนเราให้หรอ
เนี่ยเพื่อนเล่าเหรอ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ทุกคนอย่ามาทำกันเลยที่แบบมันเป็นที่สาธารณะ
ไปทำให้มันถูก
เออจริงมันทำให้มันถูกต้อง
เออไปทำตึกสยาม
ไปทำตึกสยามกิจนู่นเอา เลิกกองแล้ว เดี๋ยวจะเป็นคิวของหิวดึกแล้วเดี๋ยวเราไปจะอาบน้ำไหมตอนเนี้ย
ใช่ไง
ไปเปิดโรงแรมอาบน้ำไว้ก่อนไหม
มาไหม
มันมีร้านนวดอยู่แถวนี้นะไปอาบน้ำร้านนวดไหมว้าว
เอามือเข้ามาแล้ว
จำได้
คงไม่มีที่ไหนที่เหมือนบ้านใครเอาบ้านเรา
<laughs> เรื่องราวก็คือวันนี้ผิดแผนไปหมดก็คือตอนแรกวันนี้ออกกองกี้สดอบโซยแล้วกล่าวว่าเอออยู่แถวสยามแล้วเนอะก็เดี๋ยวมาหาอะไรกินแถวเยาวราชมีร้านประจำชั้นร้านหนึ่ง
ใช่ เออ
อีกอตค่ะคุณผู้ชมโดนน้องโคมงลง
มงลง มงสามมาแล้ว
ลงเมื่อเย็นนี้เลยก็เลยผิดแผน
ใช่
ก็เลยเอออ่องมิวมันไม่แบบมันไม่ได้หิวละตอนเนี้ยคือมันมันไม่หิวของคาวแล้วเพราะว่านี้กินแฟมไทม์กับไนกี้สดอะกินเซตอาหารฟรีมาแบบจนจุกแหละ
อืม วันนี้โปรดิวเซอร์ก็ทิ้งเรา
อืม อืม
วันนี้เราตามมีตามเกิด
ตามมีตามเกิดกองกันมีอยู่สี่คนก็คือถ่ายเองฉันก็เลยเลือกมานี่มาซอยนี่ค่ะ
สี่คน โหจีบไข่เหรอ
เยาวราชซึ่งหลายคนก็รู้จักกันแหละอันนี้คือซอยนานาทางเส้นเป็นซอยที่แหล่งรวมบาร์แบบบาร์ติดติดบาร์เก๋ๆบาร์แบบต่างๆใช่ซึ่งฉัน
เออบาร์ที่แบบ ฝรั่งจะชอบอ่ะ บาร์ slow life อ่ะ
ฉันน่ะเคยมาถ่ายเฮียตีแล้ว
ที่ร้าน
เฮียตีเทปที่จะมาตะลุยกินบาร์ในเยาวราชเนี่ย
เออ
มาแล้วทุกหลายร้านมากนี้
อ๋อเหรอ
เออแล้วฉันชอบมันไว้ดีฉันก็เลยแบบอยากนั่งต่อแต่คืนนั้นฉันนั่งต่อไม่ได้ไง
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นจะทำงาน
ใช่วันนี้ก็เลย
แต่ว่าวันเนี้ย
มีโอกาสวันนี้ฉันก็เลยกลับว่าเอ้ยซอยนี้มันก็ดูจะมีความแบบ
เราหยุดสามวันด้วย
เราอยู่
มึงนอนให้ถึงวันจันทร์เลยสิถ้างั้น
ใช่แต่ว่าวันนี้ร้านที่ฉันจองเอาไว้ให้อ่ะคือร้าน Brown Sugar
นั่นก็คือ
คือร้านระดับตำนานที่เคยอยู่ถนนพระอาทิตย์ซึ่งเขาย้ายมาเกิดใหม่อยู่ตรงนี้
ฉันได้ยินคำว่า Brown Sugar
เป็นเพลงแจ๊สแกฟังเพลงแจ๊สได้ปะ
แซงสปุ
ไม่ใช่แจ๊สสปูนิกปาเบียงกุ๊กกุ๊กไม่ใช่
น้องซอนพี่บิดน้องซอนพี่บิดอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นแบบ feel เพลง
feel ได้เขาก็ทำได้
feel เพลงแจ๊ส feel แบบแต่ว่าร้านร้านเขามีนี่ขาหมูเยอรมันรอบก่อนมา
เมื่อกี้ชานมไข่
ไอ้เดี๋ยวฉันกินขาหมูเยอรมันเอา content ให้ก็ได้ฉันจริงๆไม่ได้อยากกินอะไรมันจะ
ไม่จำเป็นนะคะ เอาไปสิ
อันนี้มันคือซอยนี่ไงเทพบาร์
อ่าฉันอยากมามากเลยอ่ะ
เออใช่เคยมาเทพบาร์
ฉันอยากมามากเลยอ่ะ
เคยมาเทพบาร์ครั้งหนึ่งเพลงมันแบบมันเป็นเพลงอีสานมือแต่ตีด้วยระนาดอะโคตรจะจอย
ไม่มันมัน มันเป็นเพลงนาฏศิลป์ที่แบบเด็กนาฏศิลป์อะเขาชอบมากันเห็นใน TikTok อ่ะ
เนี่ยไหมเขาก็มีร้านไวน์ร้านอะไร คือร้านเขาอะมีทั้งข้าวเมนูข้าวเยอะนะ
เอาหิวมากเลยอ่ะ
มึงเมนูข้าว
เมื่อกี้เล่าให้ผู้ชมฟังไม่ไม่หิวใช่ปะ
เมนูข้าวเยอะมากเอาขาหมูเยอรมันหนึ่ง
หวายไม่ดูอะไร
ไม่ถูก
ไม่ดูไม่ที่เขาแนะนำอะไร
พอรอบก่อนมาที่พ่อพ่อเขาสั่งแล้วฉันไม่ได้กินผัดไทยกุ้งสดเหรอ
กินไหมเอาไหม ฟิล
ก็แอบอยากกินผัดไทยมาหลายวันแล้วเหมือนกัน
อ่าได้คุณพี่เอานี้ด้วยครับ
ปกติเมนูที่ร้านอะไรแบบ มี signature ไหมครับ อ๋อโอเคขาหมูเยอรมัน
อ่าซึ่งสั่งแล้วเรียบร้อย
ให้เอามาสิบขา
ไม่เอา
เราเล่นหุ้ยหมูสะเต๊ะสะดุ้งไฟ
เออเออ เออเอาครับเอาครับ
เอาครับหมูสะเต๊ะสะดุ้งไฟ
หนูอยากกินนาโชอ่ะ
อานาโชหนึ่ง
เอานาโชครับ
อุ้ยข้าวผัดกากหมูข้าวผัดกากหมูครับแค่นี้
มึง
มา
หอมมากเลยอ่ะ ตอนแรกอันนั้นหอม ตอนนี้อันนี้หอม
มีเครื่องยำ ยำมะม่วง
เออ
แล้วก็ไข่ต้ม ข้าวผัด แล้วก็มีกากหมู
กากหมูแล้วก็มีกากหมูอีก
อืม
ปึ๊บ
เฮ้ย
ไหนบอกไม่หิว
กูไหนบอกไม่หิวไง นี่หนึ่งคำโซงี้นะคะ
โอ้โหคำใหญ่มาก
โซงี้นะคะ แล้วก็ยำมะม่วง
ปึ้ง
โซเข้าไป
ไข่อีกไหม
อ่ะมีอะไรของเราอ่ะ
ขอบคุณนะ
<laughs> อบกี้อบกี้
อืมอะไรที่ว่าเป็นข้าวผัดแบบข้าวผัดกากหมูเกลืออะไรอย่างเงี้ยไหมฮะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนข้าวผัดน้ำพริกอืม
อืม
อืมมีน้ำพริก
เคยกินนะข้าวผัดน้ำพริก ลงเรือปะ
อืม
ฟีฟูตาสีแต่อ่อนกว่า อร่อยว่ะ
อร่อยอ่ะ
เซอร์ไพรส์อยู่นะ กับข้าวอันนี้อร่อยอ่ะ
แล้วอาหารเขาเยอะมากเลยนะแปลว่าเขาตั้งใจเขาตั้งใจเรื่องของอาหารมากๆเลยนะ
ใช้อาหารเยอะมาก ไม่ต้องมากินเหล้าก็ได้มากินข้าวก็ได้เนี่ย
ถูก
ข้าวผัดกากหมู Brown Sugar ซอยนานาเยาวราชอร่อยมาก คือไอตัวซอสนาโชเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบมะเขือเทศยำยำยำเปรี้ยวๆใช่ไหมคือบางร้านเนี่ยมันก็แบบเปรี้ยวมะเขือเทศแล้วมันก็รู้แบบแปลกๆอันเนี้ยมันเปรี้ยวมะเขือเทศแล้วมันมีความเหมือนแบบเหมือนยำถึงอ่ะเหมือนยำติดรสชาติไทยหน่อยนึงอะโซะ
อืม อืม อืมนาโชสดชื่นอยู่ อากาศร้อนๆนะช่วงเนี้ย ต้องกินนาโชนะ
เออ
อืม
อยู่ที่ไหนก็ต้องกินถูก
มันเย็น ไม่ต้องไปใช้แป้งเย็นตางูนะคะ ถ้าร้อนอ่ะ
ให้หาซื้อนาโชให้ได้
มากินนาโชที่นี่
ซึ่งมีขายตามร้านข้าวแกงเลย
ข้าวอร่อยกูอยาก
รีบกินก่อนไอ้อีอ่องอีอ่องมันเริ่มมาละ
กูเริ่มมาละ
ตอนแรกมันเหมือน
กระเพาะกูตื่นละ
มันเบรกกูไกลๆแบบนิดนึงไม่ได้น่าเกลียด แต่ตอนนี้มันจะแย่งกูละ
ตอนสั่งกูเริ่มเบรกอยู่แล้วมิวสั่งเยอะปะตอนนี้กระเพาะกูตื่นแล้วค่ะ
ไม่แล้วคำโปรยเปิดเทปบอกว่าวันนี้เรามาหิวดื่มอย่างเดียวแล้วไม่มีหิวดื่ม
เรามาหิวดื่มไม่หิวดึกตอนเนี้ยกูหิวดึกเหมือนเดิม
เกือบเกือบแล้วเนาะเกือบใช้คำพูดมัดตัวแล้วเนาะ
อ้วนแน่เลยอ่ะออก
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปญี่ปุ่นรอบนี้ก็ไม่สวยแล้วสิเนี่ย
โอ้ยแล้วรอบที่แล้วสวยไหม
ไม่สวย
อ๋อ
สวย
เนาะ
อุ้ยนี่ไงพี่เล่าเรื่องญี่ปุ่นสิอยากฟังอ่ะพี่ดูมีเรื่องญี่ปุ่นเยอะ
เรื่องอะ เอาเรื่องนี้ดีกว่าขึ้นข้างล่างนะคะวันนี้เป็นช่วงเหตุการณ์วัยรุ่นเกิดมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีที่แล้ว ประสบการณ์เคยซื้อเอ่อน้องเด็กนวดนะคะโดนผีหลอกกันไหมคะคุณผู้ชมไปซื้อครั้งหนึ่งตอนไปเปรี้ยวๆเป็นวัยรุ่นอะไรก็เมาเมาเมาใช่ไหมก็แบบว่าเป็นร้าน massage boy massage boy แหละเออ
เออเพราะเมื่อยหรือเพราะอะไร เออ
เพราะว่าลุงเริง
ลุงเริงมาเข้าเข้าล่าง
พอลุงเริงเข้าสิงละช่วงนั้น
เออ
ช่วงตีสี่
ช่วง
เออ
ตีสาม
ตีสี่
ช่วงช่วง
ตีสี่
ลุงเริงเข้าสิงละเมื่อยไม่เท่าไหร่หรอก
ตีสี่ลุงเริงเข้าสิงแล้ว เราไปด้วยความเลี่ยนงุ่น
เออ
แต่พอไปถึงหน้างานเนี่ยมันตั้งขึ้นมาเลยอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไอ้นั่นของเราที่ตั้งแต่มันขนหัวเราที่ตั้งคือประเด็นที่ฉัน
เออ เรื่องเสี่ยวเรื่องเสี่ยว
คำโปรยมันเลิศอ่ะ
ไปถึงหน้าตึกปุ๊บมันเป็นตึกเก่าๆมึงคือย่านนั้นมันเป็นย่านเมืองเก่า
อืม
อ่ะตอนนั้นเมาก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบใจดีสู้เสือก็เอาวะไม่เป็นไรหรอกข้างในมันคงรีโนเวทใหม่ก็เปิดประตูเข้าไป ก็ยังเก่าแต่ก็ไม่อะไรด้วยความเมาบวกลุงเริงด้วยอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่เป็นไร อืม
น้องเขาก็เป็นแบบชาวต่างชาติเนอะ
เออ
เออว่าพี่พี่ขึ้นขึ้นไปห้อง วี วี ไอ พี เลย วี วี พี วันนี้ วี ไอพี
อุ้ย
ขึ้นไปชั้นสามเลยอะไรเงี้ยกูก็แบบ วี ไอ พี ตึกนี้มี วี ไอ พี ตรงไหนให้กูอีกเนาะ
อาจจะแค่ขนาดใหญ่กว่าหรือเปล่า
เออขึ้นไปชั้นสามค่ะสภาพมันเป็นแบบตึกแถวใช่ไหมที่มันซอยซอยห้องแต่อีกชั้นสามมันเป็นเหมือนตีเป็นชั้นลอยขึ้นมา
เออ
เดินขึ้นบันไดวนขึ้นไปปึ้งขึ้นไปปุ๊บแล้วเจอห้องเลย
เออ
เป็นห้องแบบเล็กๆแบบห้องเช่าแบบเออห้องเช่าเล็กๆแล้วในห้องเช่าอ่ะมีห้องน้ำอยู่ในตัวกูก็แบบอ่าแปลกๆแหละแต่ว่าก็กลัวแต่ก็ไม่เป็นไรก็ แข็งสู้อยู่ใจแข็งสู้อยู่
และส่วนอื่นอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วส่วนอื่นตอนนั้นก็ตอนนะตอนนั้นยังแหล่งสูงอยู่
เออ
เออ
เข้าไปอาบน้ำออกมานอนคว่ำหน้าให้เขานวด
เออ
นวดน้ำมันนวดแต่ว่าก่อนออกจากห้องน้ำอ่ะฉันจำได้ว่าฉันบอกว่าปิดขอพี่ขอปิดไฟนะปิดไฟสนิทเพราะ
ฟิลฟิลมันมันเขินมันเขิน
เขินแล้วเขินไง ขอปิดไฟแล้วสวิตช์ไฟมันเป็นแบบระบบหมุนหมุนเนี้ยหมุนให้ดังแก๊กเงี้ย
เออ
นวดสไลด์โอ้ยหมูนวดโหหมูสไลด์เลยทุบหมูทุบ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 
หมูสไลด์
สักแป๊บหนึ่งผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเพิ่งจะเริ่มสตาร์ทคอร์สนวดไฟห้องน้ำ เปิดปึ้ง
ปึ้งเลยเหรอ
สว่างแบบปึ้งสว่างเลย กูจังหวะที่กูนอนแบบเอออ้อยอ้อย
อุ๊ย
กู
เก๋
สภาพเหมือนแบบซิทคอมแบบกูกับน้องที่นวดอยู่แบบหันมองกันอย่างเงี้ย กูก็บอก เราเปิดไฟทำไมอ่ะโอ้ไม่ได้เปิดครับแล้วอีอีเด็กนวดก็หันไปคุยกับห้องน้ำแบบโอ้ย อีกแล้วเหรอ
เออ
กลัวนะเนี่ย เออให้มันเบาๆหน่อยกู พี่ยังคุยกับใครอ่ะ แบบโกรธปะคะกูพยายามไม่พูดถึงเรื่องนั้นกูรู้แหละว่ามันหันไปคุยกับอะไรอะไรเงี้ย
เออเออ
กูก็พยายามไม่ สงสัยสวิตช์มันไม่ดีมั้งเออช่างมันเถอะเมากูก็นอนคุมหน้าแต่ตอนนั้นอะ
เออ ใจเตลิด
ยังไปต่อ
ท่อนล่างอะอ่อนและมีแค่ท่อนบนอะที่ลุก กูก็แบบเออไม่เป็นไร นึกในใจบอกว่าอย่าเพิ่งมากวนกันเลยให้ลุงเริงได้สำเร็จก่อนเนอะอะไรเงี้ยไม่รู้เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า
เอาแค่นั้นพอแค่ครั้งเดียวพอนั่นแหละ
ก็มาอ่านนวดต่อระหว่างนวดอีเด็กก็แบบผม เบื่อ เบื่อกวนเขาบ่นนู่นบ่นนี้ไปสักแป๊บมึงผ่านไปไม่ถึงห้านาทีมีเสียงเคาะประตูห้องน้ำแบบเคาะจากในห้องน้ำมึง
อืม
ไม่ได้เสียงของตกไม่ใช่แบบกึกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเป็นเสียงแบบ
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ปึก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 อย่างเงี้ยกูก็
เออเออ
อีเด็กนวดมันก็หาแบบเหมือนตวาดเหมือนเดิมแบบโอ๊ยมันอีกแล้วแบบเขากลัวหมดแล้วเนี่ย
อืม
เออนู่นแบบคุยกับคุณริวจิตสัมผัสคุยกับ
เออ คุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น
คุยกับสิ่งที่มองไม่เห็นกูก็เลยยังไม่ทันได้เข้าคอร์สใหญ่เลยลุก พอละพี่สวมเสื้อผ้า เดินลงมากูก็แบบขนลุกข้างหลังอะลุกไปหมดแล้วมึงพอลงผ่านชั้นสามถึงสองกูก็ถามแบบ ปกติแบบ เจอบ่อยเหรออันนี้อันนี้คือว่าปกติไหมหรือว่าอะไร ปกติครับพี่ที่เนี่ยเหมือนมันแรงอะไรเงี้ยผมมากลัวตลอดเลยปกติถ้าผมขึ้นมารับลูกค้า
เออ เวลานี้อ่ะ
มารับลูกค้าเวลานี้ชั้นเนี้ยผมจะให้ใครอะมานั่งเฝ้าแต่วันนี้มันหลับกันหมดอะไรเงี้ย
เวลามึงก็น่านะ
ตีสี่คน
มันไม่มันมันมันผิดเวลาโลกอ่ะเข้าใจปะ
จากเรื่องเสี่ยวกลายเป็นเรื่องโกรธได้ไง
กลายเป็นเรื่อง
งง
ก็กลายเป็นเรื่องเสี่ยว
เสี่ยวเหมือนกัน
เสี่ยวอีกแบบ
แต่ย้ำเดี๋ยวโดนัทเผื่อโดนัทมาดูอันนี้ตั้งแต่สมัยพี่ตั้งแต่สมัยพี่เรียนนะสมัย
อุ๊ยอะไรอ่ะบอก
เออโอเค
พี่เรียนดูตาไม่ได้โกหกสมัยพี่เรียนเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าสมัยพี่เรียนพี่เป็นลุงเลิงเนาะ ผัดไทยคือ
โอ้โห
โอ้ย
อ๋อนี่ไงคุณพี่เขาบอกให้สั่งเพราะเขาใช้กุ้งอ่ะกุ้งเลือดเขาใช้กุ้งแบบเกรดเอ
เขาใช้กุ้ง ใช้กุ้งเลิศ
ผัดไทยชอบกินรสอะไร
รถเข็น เพราะรถเข็นมันจะแบบสตรีทฟู้ด
ไม่ใช่ไม่ใช่รสชาติอ่ะชอบอะไรนะกูชอบหวานกินกูกินของแห้งอ่ะ
เออ ฉัน ชอบในส่วนของครูอาราบิก
หรอ
นำเต้น
ให้ผีหลอกมึงไปเถอะ
โรยถั่วก่อน
เฮ้ย
เออโรยถั่วก่อน
เอ อ
บีบมะนาว
ปึ๊บ เข้าตาไหม
โอ้ย
แล้วก็
and then and then ถั่วงอกที่ให้มามาไม่พอเพิ่ม
โจะ
โซะลงไปอีกหนึ่ง
อันนี้ด้วยได้ไหม
and then
นั่น
อันเดนไหม
and then
อย่าโจนะอี
ฝรั่ง โจ๊ะแม่ลีน่า
สยองเป็นเรื่องสยองเลยนะ
ลีน่าจังไหม
เออฉันชอบนะฉันหนักฝั่งนั้นเออ ปึ๊บ มึงจะกินกุ้งครั้งเดียวจริงเหรอ
ทำไมอ่ะตัวมันไม่ได้ใหญ่นะ
โอ้ยแล้วไหนบอกรอ
อัง
ไปก่อนนะ
รอก่อนได้ไหมก็หั่นอยู่นี่ไง
เส้นไม่เละ หวานเพราะว่าเติมน้ำตาล
กุ้งแน่นเด้ง
กุ้งแน่นเด้งมาก อาหารเขาทำอร่อยอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะลนไอ้หมูสะเต๊ะอะไรวะหมูสะเต๊ะลนไฟ สีน้ำหมูสะเต๊ะแอบถูกต้องนะคะ นี่อุ้ยเหมือนที่ราชบุรีเลยบ้านฉันน่ะ
ว้าย
โอ้
น้ำหมูเต๊ะบ้านฉันเป็นแบบนี้เลยแบบ
อุ้ยทำไมมัน
ทำไมมันจะยังไง
ถั่ว แบบถั่วมันจะแบบตอนๆน่ะมันจะไม่ปั่นถั่วละเอียด ราชบุรีเลย
มาร์ชเมล
จริงเหรอมาทำอย่างนี้จริงเหรอ
มาชเมเออ
มันก็อุ่นเอามาอุ่นไง
หัวอุ่นไง
ไม่เคยเห็นเลยอะใช่ปะ
อ้าวร้อนอ่ะ อืม
เซอร์ไพรส์อาหารร้านนี้มาก
อร่อยอร่อยเอ้ยน้ำอร่อยอ่ะ
รสชาติน้ำหมูเต๊ะคล้ายร้านอื่นแหละแต่อันเนี้ยมันเข้มข้นกว่าแล้วถั่วมันเป็นแบบตอน
อุ้ยแต่ฉันชอบนะ
โหชิมิกชิมิกแล้วนะคะชิมิกแอนแมทแล้วดูเด้อ
combo ไหม ซีมิกแล้วนะคะพี่มิกเฉลิมศรีแล้วนะคะหมูเต๊ะมิกกับผัดไทยนะคะพี่มิกเฉลิมศรีพี่น็อตว่าไงคะ
วันนี้แค่ไม่มีอาหารทะเลนะคะไม่งั้นเห็นซีฟู้ดลงไปอยู่ในไหนก็ได้ชัวร์
โอ้ my god ชิ้นใหญ่มาก คุณผู้ชม ว้าเข้าขากูเลยอ่ะ ว้ายมันกระชอกออกมาเลย ดูดิ
โห
อันนี้คือเนื้อเนื้อหลุดออกมาเลยอ่ะ อ่ะ ให้หนึ่งชิ้นก่อนเนื้อ
และ
หนังกินมันอ้วนนะมิว
กินได้
จริงเหรอ
ค่ะ
ไม่เอาเลยดีกว่าไหม
กินได้ออกไม่เป็นไรมึงไม่ได้กินเยอะ
อันนี้นะคะ ผักดอง โซะหนึ่ง
น้ำจิ้ม
อร่อยมาก
หนังดีอะ
หนังกรอบหนังดีมาก
หนังดีมาก
อันนี้น่าจะเป็นหนังแบบรางวัลคานอ่ะ
น่าจะหนังรางวัลนั้นนี่ว่า
อืม
ดีอะ เอาอีก
หนังกรอบอร่อยมาก
หนังดีมากเลยอ่ะมึงเกือบไม่ให้กูแล้วนะ
หนังดีมากร้อยล้านแน่หนังเรื่องนี้ พรุ่งนี้น้ำหนักกูต้องขึ้นสิบแปดโลแล้วแหละ
ก็พรุ่งนี้ก็ไม่กินวันเดียว
เฮ้ยเยาะเย้ยทำไม มันเป็นยังไง นุ่ม กรอบ
เนื้อข้างในอ่ะ นุ่มไม่แห้ง มีมันจุยจุยหนังอ่ะกรอบนอกแล้วข้างในอ่ะ เป็นแบบ layer ด้วยแบบไขมันอ่ะถูกภาพรวมที่บาร์ลูก้าเป็นบาร์นะคะ เพลงอ่ะจะหนักไปทาง มันก็เป็นเพลงแจ๊สหรือว่ามันก็มีวงดนตรีสดอยู่นะ
แจ๊ส
เออ
อาหารมีเยอะมาก คือถ้าไม่มากินเหล้าก็มากินข้าวแบบเดทได้ เพราะว่าบรรยากาศร้านมันแบบ mood มันแบบเนี่ย
น่ารัก
มีมุมมืดให้แบบ
ใช่ ให้ทำไง
กระหนุ่งกระหนิงกับแฟนจบบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ให้มันพอแบบ
และโต๊ะเยอะ
โต๊ะเยอะ
มีหลายชั้น
หลายชั้นหมายถึงอะ
นี่สามแล้วตรงนี้ก็สามแล้ว
สามชั้นแล้ว แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าราคาไม่เบา
ไม่เบา
ทั้งเครื่องดื่มและอาหาร แต่พออาหารนะนี่ว่า portion มันใหญ่นี่ว่านี่ว่าคุ้ม
เออ
เครื่องดื่มเนี่ย ก็ถ้าจะกินเอาเมาอ่ะ ก็ก็ทำงานเก็บเงินให้รวย แล้วก็กินเอาเมา
ก็กินได้อันนั้นเราทำได้
แต่ถ้าสมมติ รายได้จำกัดหน่อยก็ไปเผาหัวเซเว่นมาก่อนแล้วก็มานี่ก็แค่แบบ feel feel ฝนเล็กแบบเธอชื่ออะไรหรอ
เออ
แกสอนการเต้นเพลงแจ๊สที่ถูกต้องหน่อย ยังไง ไม่ใช่
ไม่แกแล้วค่อยๆอย่างงี้ แกยกมือมาขวาแล้วก็ซ้าย
เออ
แล้วแกล็อก ถูกค่ะนักเรียนปึ๊บ
ไหนยังไง
ปึ๊บ ปึ๊บ แขนอยู่เฉยๆมืออยู่เฉยๆเอาหัวเอาหัวเข้ามาเออเออ เออเออปากปากเออเออเออ
วงแจ๊สแต่เต้นกันเป็นแจ๊สสปุกนิกปาปิยองโกโกเวอร์
ไม่ใช่หรอกเข้าใจผิดมาผิดเข้าใจผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอแคนเหรอ เหมือนหมอแคนปะ
เสียงไหนโปงลางสะออน
คุณผู้ชมตอนนี้เรากำลัง bar hopping เราออกมา
อย่าเรียกว่า bar hop เลย เพราะว่าร้านเมื่อกี้คืออาหารอร่อย
อร่อย
เครื่องดื่มดีเพลง ถ้าคนชอบเพลงแจ๊สอะอิน แต่ว่าเราอะ
เออ
ฟังเพลงแจ๊สไม่เป็นเราเลยรู้สึกว่าไป
ใช่ ฮิปฮอปก็ยังดีวะ
เออฮิปฮอปก็ยังดีวะไปฟังเพลงฮิปฮอปก็ได้ หรือไม่ก็ถ้าอันเนี้ยไม่ได้อะเราจะปักหมุดไปที่อีสานลำเพลินบ้านเราเลย
อันเนี้ยกูลุกขึ้นแบบสนั่นนะ
รูฟท็อป คือจะบอกว่าเดี๋ยวบาร์ที่สามที่เราจะ hop นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
Big Bar เลย
เลยเป็นบาย
ใช่
ให้ถึงไปเลย
ให้ถึงไปเลยคืนนี้บิ๊กบาร์
หรือไม่ก็เป็นบี
เต้นให้ไส้เกี่ยวหูเลย
ไม่ก็เป็นบีไปเลย
บีฟอุ้ยถ้าบีวันเนี้ยกูคือเหนียวมาก
อุ้ย
เอาคอนเซ็ปต์ไง
ชอบแดกหมักไง เนื้อหมักแน่นอนมึงเจอเนื้อหมัก
มึงเอาแบบใหม่ปะ บีบแบบดึกดึกเลยอะ
ดินส้มแน่นอนมึงเจอ
ดึกดึกอะบีบดึกดึกหมายถึงเราอะสติเรายังได้ให้สติเขาไม่ได้แล้วเราเอาน้ำมันหมูเนี่ย
ถ้าจะไปบีบอะขอแวะห้องน้ำสีลมเอ็ดก่อน
อาบน้ำเหรอเอ้ยเขามี
เอาน้ำลูบตัว ทิชชู่เปียกอะทิชชู่เปียก
เออ
ลูบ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 หรือไม่กูขอโอกาสกลับบ้านก่อนอย่ากูรีบ
กลับมาเหรอ
นั่งมอเตอร์ไซค์กลับ เดี๋ยวเราขอตัวไปเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายก่อนนะ แล้วก็ อุ้ยไม่ร้อง
<laughs>
ไม่ร้องเสี่ยว ไม่ร้องเสี่ยวจัง
ปิดรายการ
เฮ้ยทำไมหนูร้องเสี่ยวเลยคืนนี้หนู
มันเมื่อกี้ถ้ามีอะไรแตกจะดังกว่านี้
แสดงว่าคืนนี้หนูจะไปไปนอกใจแฟนเหรอ
อ้าว
เอา
ให้หนูเผาพี่ไหม ลองตัดออนดูดิกูเล่าเรื่องนวดเจอผีอีกรอบหนึ่ง
มึงแล้วจะแบบ
กูพูดทำลายให้ฟังนะ
มึงไรเอาปะ เดี๋ยว
มึงถึงไว้
เราขอ
ไฟมาค่อยพูดไฟมาค่อยพูด
โอเค
ไฟมาค่อยพูดเพราะว่าเราจะสวย
เดี๋ยว
การเหมือนจริง
เราขอตัวไปเติม L ในร่างกายก่อน นะ เดี๋ยวจะนะจ๊ะเดี๋ยวจะมา
จ๊ะ
เออช่างแม่ง
เราจะลองเหตุการณ์ไฟ
โหมดแก้วแบบพี่แจ็คปะ
โมแค่
โหมดแก้ว
อร่อยเหมือนน้ำมะม่วงปั่นอุ้ย
หุยแรงนะ
เสียดายเนอะก็ถ้ามันไม่มีบุญได้มาอะไรแบบนี้
ดูดิก่อนฉันได้ไปแต่ละร้านลาบ
เออก็ถ้ามาร้านพอได้มาแบบ hopping บาร์ดีๆเสือกไม่ได้มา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 วีรกรรมตอนเมาของมิวดีกว่า
หอบเออจริงนะ ค่ะ
เคยเมาสุดแล้วที่สุดตอนที่เมา
ที่จำได้มี
ทำอะไร
อันนี้ดิฉันไปวันสงกรานต์รูซิกตี้ซิก นี่สมัยยี่สิบต้นๆดิฉันไปดูไทเทเนียมวันที่สิบสี่เมษายนฉันจำได้
เออ
ฉันกินสเมอร์นอฟป่องดำคุณแม่ฉันไปเอาโตรูทมันต้องยังไงพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินก็ต้องไปเอาแล้วสมัยก่อน
สัตว์สมัยก่อนตอนโอนรู้ต้องไปตั้งแต่บ่ายโมง
ใช่ฉันก็กินค่ะฉันก็กินฉันกินจนฉันเทราดตัวด้วยซ้ำ มันไหลออกจากปากไปหมดเลยอะ
วอเตอร์เหรอ
เลยค่ะไทเทเนียมขึ้นเที่ยงคืนฉันจำได้ฉันไม่ได้ดูเลยค่ะ ฉันไม่รู้ว่ามีพี่เวขึ้นไปร้องเพลงอะไรหรือเปล่าบนนั้น
เออ
ฉันเมามากเพื่อนฉันมาจากบางแสนบ้านอยู่ชลบุรีฉันเป็นเด็กมอบูแต่บ้านฉันอยู่กรุงเทพเพื่อนก็มาแบบร่วมจอยร่วมอะไรฉันออกไปฉันไปนั่งอ้วกอ้วกอ้วกฉันนั่งคุยกับฝรั่งอะไรไม่รู้เรื่องถ้าเพื่อนทิ้งฉันฉันสามารถกลับบ้านบางบอนฉันได้แต่เพื่อนไม่ทิ้งฉันเพื่อนตามหาฉันจนเจอ
แต่เพื่อนไม่ทิ้งโอเคก็เอาแล้วก็รักอยู่นะ
เพื่อนก็มาเพื่อนมึงกลับบ้านกันเพื่อนเนี่ยมาจากชลบุรีใช่ไหมคะเพื่อนเนี่ยจอดรถที่พระรามสามบ้านรุ่นน้อง อ่ะพระรามสามมารุ่นน้องแล้วก็มาเที่ยวรูทไง
แล้ว แล้วเพื่อนนั่งแท็กซี่กลับไปเอารถที่พระรามสาม
ถูกเราเราไม่ใช่แค่เพื่อน
แล้วกลับมารับมึง
เราไปบนแท็กซี่ด้วยกัน
อ๋อไปบนแท็กซี่
อ๋อฉันจำไม่ได้เล่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฉันจำไม่ได้ค่ะ
อ๋อคือเสร็จรู้แล้วแกก็นั่งแท็กซี่ไปเอารถมาที่ที่พระรามสามก็บ้านก็ใกล้บ้านแกนี่พระรามสอง
ใช่ ใช่ เราจะ ก็พอไหวยังอยู่ในกรุงเทพพอไหวสะพานใหม่ก็ใกล้อะยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในกรุงเทพอะความจำสุดท้ายก็คือพระรามสามฉันก็ภาพตัดแม่
เออ อ่ะ เออ
ฉันตื่นมาอีกทีเก้าโมงเช้าแม่นอนเรียงกันค่ะดิฉันเปลี่ยนชุดเพื่อนแก้ผ้าให้ดิฉันทั้งหมดดิฉันเปลี่ยนชุดเลยฉันถามว่ามึงกูจะกลับบ้านตรงไหนของพระรามสามเดี๋ยวเรียกแท็กซี่แล้ว
เออ
มึงไม่ใช่พระรามสาม
อยู่ไหน
ชลบุรีชลบุรี อ่างศิลาคุณแม่
ไปทำเยี่ยมไปทำโคกเหรอ
กูก็ไม่รู้ว่ากูไปทำไม กูช็อก สิบห้าเมษายนของกูทั้งหมดทั้งวัน หมดไปกับการนั่งรอเพื่อนไปส่ง
อดเล่น
อดเล่นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็สงกรานต์คุณผู้ชมฉันไปไวบิดวันสงกรานต์มีสจวตเยอะฉันไปฉันไม่ใช่สจวตนะ
วิใช่
ฉันชอบ
ฉันแบบไว้บิดมันจะ
ไวบิดมีแต่สจวตมีคุณหมอมีอะไรอย่างเงี้ยเก้งๆอ่ะ
ตัวน้อง ไม่เอาฉันจิ๋วอย่างเราเลยอ่ะ
เออ แล้วห้องน้ำไวบิดมีแต่ว่าคนมันเยอะกว่าปกติเขาก็เลยไปตั้งห้องน้ำ
เออ
stand alone ห้องน้ำแบบห้องน้ำเป็นห้องห้องน้ำชั่วคราวรถห้องน้ำเออเป็นเป็นห้องน้ำชั่วคราวเขาก็ตั้งฉันไปเข้าสิคะมีสองห้องค่ะซ้ายกับขวาดิฉันเข้าห้องขวา
ห้องน้ำเราเราเราห้องน้ำเหรอเออ
ดิฉันฉี่อ่าไม่ได้มีเรื่องราวอะไร
ฉี่เสร็จ
ว่ายดิฉันอยากอาเจียนค่ะ ดิฉันก้มลงที่โถนะคะดิฉันอาเจียนค่ะถูกต้องเลยฉันหลับ Sleeping Beauty คุณแม่
เป็นแพนเค้กเลยนะคะโถ
เลยฉันไม่รู้ตัวเลยไม่ไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่ไม่ได้จับเวลาเพราะว่าไม่รู้มีสติฉันได้ยินเสียงดังตึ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 งไว้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ผีผี
ผีเคาะห้องหรือเปล่า
ผีเด็กนวดกูหรือเปล่า
ฉันเงี่ยหูฟังอีกรอบหนึ่งว่าไม่ใช่แค่เสียงเคาะเป็นเสียงกรนกรนด่าเบาๆออกมา กาดค่ะกัดคอห้องดิฉัน ดิฉันต้องออกดิฉันเปิดประตูมาดิฉันเห็นแถวยาวหนึ่งกิโลเมตร
เออ
แขกที่มาเที่ยวทั้งหมดต่อแถวเพื่อรอเข้าห้องน้ำกู
รออีบิวหลับ
กูออกมาแล้วกูทำอย่างนี้
ยิ้มยิ้ม ยิ้มนางงามเลยโกโก้เลยอีดอก
เราแท็กซี่กลับบ้านเลย
มึงแล้วมันอายเกย์นะมันมีแต่เกย์ตัวท็อปแล้วมึงไปทำแบบไปหลับเปิดออกมาเจอแต่เกย์หล่อๆไว้บิดแต่ก่อนนะ
แม่ถ้า มึงแล้วมันโมโหนะมันสามารถทำลายร่างกายกันได้เลยนะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบเราอยู่แบบเราอยู่หน้าแถวแล้วอะ
เออ
ห้องซ้ายออกมาแล้วต่อไปห้องขวาว้ายห้องขวาไม่ออกห้องซ้ายห้องซ้ายเปิดอยู่สิบรอบห้องขวาไม่เปิด
คุณผู้ชมปิด อี พี นี้นะเพราะว่ามิวอ่ะจะไปบีบไปดูดปากกับ
เออมิวจะไปเองไอ้อ้วน เออกูค่ะไม่ใช่มึงเลยไอ้
อารมณ์หญิงขึ้นละ
เสื้ออะไร
ใช้จริงนะนี่
อารมณ์ อารมณ์หญิงขึ้นละ
ใช้จริงนะ
มิวจะไปไม่ใช่ออกที่ใส่เสื้อลายที่จะไปเออ
ข้าพเจ้านาย
ข้าพเจ้านายสุวิทย์โอเฮกุลไม่ได้อยากไปบีบเลยแต่ว่านายพีรพลต้องการไปบีบ
ให้ตายก็ตายนะปากซอยอ่ะ
เพราะฉะนั้น อี พี เนี้ยขอปิดไว้ก่อนแล้วก็เจอกัน อี พี หน้าที่ญี่ปุ่นแล้วก็หลังจากญี่ปุ่นก็คือเกลแล้วรายการนี้ปิดแล้ว เมียว
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
ให้เดาไหม
น่าจะยี่สิบห้าไหมคะ
ยี่สิบ
แปดสิบเอ็ดปะ
เฮ้ยหล่อนะเนี่ย
ยายผมแล้วแปดสิบเอ็ดอะยาย
อ๋อจริงเหรอ
ยายเธอแปดสิบเอ็ดเธอ
สี่ยี่สี่
สิบแปดสี่
ยี่สิบอ่ะยี่สิบ
สิบแปด
จริงเหรอยี่สิบจริงปะเนี่ย
ยี่สิบจริงหรือเปล่าขอดูบัตรประชาชน
โอ้ my ใกล้กันเลยอ่ะนี่ยี่สิบสองอ่ะจริงปะเนี่ยลูกเธอกี่ขวบ อ้าว
แล้วเมียล่ะ
อ้าวอ้าวฟุก
อยากมีเมียเป็นผู้ชายดูเปล่า
คุณรู้จักวางบอลปะ
ช้านะช้า
ฟุกไปส่งเหอะพี่ไม่ลวนลามพี่จะนอน
ผมไม่เชื่อ
โอ้ย
แล้วทำไมล่ะ
ฟุก
ดูดิเนี่ยไม่ไม่ลวนลามดูดิดูดิ
ไม่อันนี้ถามเฉย
น้องฟุก good night นะ good night นะน้องฟุกพี่ขอโทษนะ
เฮ้ยฟุกน่ารักอ่ะ
ฟุกน่ารักเนอะ
ขอจับ
ได้พี่
อ่ะมามาจริงเหรอ
ยอมยอม
ฟุกขอจับอย่าต่อยนะพี่ขอร้อง กูจะไปแล้วไอ้ขากูติดอี